ไม่ได้สติเยี่ยวเลยนะ
เดี๋ยวไปห้องนี้ จะพาไปห้องนู้น นะ ปัญหา เล่นดินก่อน
เสื้อผ้าชุดน้ำมันสามสี่สี่ชุด
ยังป่าไหม หน้าตา
เฮ้ยทำไมเงียบอ่ะ
เขินไงมีแต่คนหล่อๆสวยๆที่
เออเขิน
เออ
เขาเขินดิล่ะ
เขิน
เขาเขินคนหล่อคนสวย
พ่อนอนแล้ว
ยิ้มหน่อยเร็ว ไปไหน เออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวยิ้มก่อนยิ้มก่อน
อืม มันยอมทุกอย่างแหละก้องเอ้ย
อะไรไปไหน กินหนมไหม